สวัสดีค่ะเราก็มาจากบริษัทแฮปปี้โลจิสติกนะคะ เป็นบริษัทด้านการขนส่งค่ะ เวียงจันทน์แหลมฉบังค่ะ ส่วนมากจะเป็นงานข้ามแดนค่ะ เราจะเน้นเป็นพวก ระหว่างประเทศมากกว่า เช่นแร่
ใช่ครับแล้วก็พวกอุปกรณ์การแพทย์อย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า
ผลไม้อย่างเงี้ยครับใช่ครับ ก็โซนทางของบริษัทแฮปปี้ครับจะอยู่ฟีดจะอยู่แถวหนองคายจะดูพวกทางรถไฟอย่างเงี้ยเป็นหลักตู้รถไฟก็ดูอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ครับ
มันเป็นผลไม้จากจีนอะไรเงี้ยค่ะผักผลไม้เข้ามา
ใช่ครับ
เขาก็จะเน้นพวกรถยุโรปเพราะว่ามันอาจจะขับไกลอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ประมาณ10 คันแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็วิ่งงานประจำอยู่ ส่วนมากรถเราจะติดกล้อง5ตัวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะดูกล้อง24ชั่วโมง เพื่อกันแบบคนขับรถง่วงหรือว่า นอนหลับอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์เงี้ยค่ะเราจะไม่ให้เกิดขึ้นเลย
ตัวนี้ก็มี การปล่อยมลพิษน้อยลงกว่ายูโร3เนี่ยครับแล้วก็น่าจะเป็น เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันด้วยครับใช่ครับน่าจะประหยัดขึ้นมาอีกประมาณ8%เนี่ยครับ อันดับแรกก็คือดีไซน์ของรูปร่างของรถครับทั้งภายนอกและภายในถือว่าสวยเลยครับแล้วก็เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือว่าประหยัดกว่าตัวอื่นๆมาก ในตัวยูโร3ของ ค่ายอื่นเหมือนกันนะครับก็จะตัวนี้ก็จะถือว่าประหยัดค่อนข้างมากกว่าเนี่ยครับทั้งที่เคยใช้มานะครับเกียร์ออโต้เนี่ยการคนขับที่เขาจะอ่อนล้าในการที่เขาเหยียบคลัตช์บ่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วมันก็อาจจะความปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ยค่ะฝากเป็น
ใช่ครับ
ทางเลือกนะคะ <laughs> ถ้าใครมี ขนส่งด้านโซนอีสานภาคอีสานหรือว่าข้ามชายแดนเนี้ยค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่ารถเราข้ามได้ ทุกเขตชายแดนอยู่แล้วค่ะ
ก็ถ้าเป็นเหมือนลูกค้าท่านไหนต้อง ซีเรียสในเรื่องสินค้าที่แบบ มีมูลค่าสูงๆหรือต้องการความปลอดภัย ตรงต่อเวลาเงี้ยก็ได้ครับเพราะว่าเราก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก อยู่แล้วครับของทางแฮปปี้ครับ
อืม เพราะว่าเราใช้คนขับรถสองคนอยู่แล้วเนี่ยค่ะใช่แล้วก็มีจุดจอดแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยให้เขาจอดทุก4 ชั่วโมง